คู่รักสายมู จูงมือไหว้ปู่อือลือ สักการะถ้ำนาคา เรียกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งดารานักแสดงที่รักกันหวานฉ่ำ ชื่นชอบและเชื่อถือเรื่องมูเตลู ล่าสุดจีน่า เดอะเฟซ ทอย ปฐมพงศ์ ลงภาพทริปถ้ำนาคาด้วยกันทั้งคู่ นัยว่าเป็นการขึ้นไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ำนาคาที่เหล่าดาราคนดังและประชาชนคนไทยเคยแห่ไปเมื่อปีที่แล้ว สำหรับจีน่า ทอย หลังจากลงภาพพร้อมๆกันมีเหล่าเพื่อนดารามาแซวคอมเมนต์หวานๆมากมาย